ลุยกันครับตรงนี้ครับเกมที่สามนะครับ โหแต่ว่าทีนี้นี่ในช่วง late game ผมว่าได้ลุ้นกันเหมือนกันนะทั้งลาวิลกับคาเฟดี้ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วโอ้โหมาถึงเอาเยอะครับ
โอ้โห
Kaito ครับ
เปิดมาก่อนเลยฮะแล้วเหมือนจะมีประเด็นตรงเลสนะ
ทักทาย
เพราะว่า มาด้วย Kaito ด้วยนะครับ อ่ะ เหมือนจะรู้ว่าเพเจฮะ
โอ้ ดันกลางแล้วเข้าป่าอย่างนี้ชัดเจนครับวิ่งเข้าแน่ๆครับผม
แล้วมาอ่ะแล้วเสิร์ฟใส่ฮะตรงนี้อ่ะซินิเดียวอารับเต็มครับกดฮิวมาสดชื่นตรงนี้โอ้แล้วมาหมดเลยฮะเนชเอิร์ธกับเจไดครับลงมาสี่คนนะมีไฟตั้งแต่ต้นเกมครับโอ้แล้วเป็นตังของ
มาแล้วยัดเลยครับ
Kaito ด้วยครับได้ red buff ไปแล้วพุ่งออกไปตรงนี้มีเฟิร์สวันรอเข้ามาตะปบใส่หนึ่งทีครับกราเบียลต้อง
แกเบล
flicker ออกไปฮะยังรอดอยู่ฮะ
โอ้ไปสุดท้ายไปตัด buff แดงได้ของทางด้าน พี เอส จี นะครับ Kaito ตัดมาได้ครับ กันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับได้แค่ถ่วงเวลาครับแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วครับอาจจะมีการปะทะต่อเนื่องครับตรงนี้ครับวิ่งเข้ามาแล้ว
เอาละครับราวทูฮะสามคนตรงนี้ครับขึ้นมาสามเหมือนกันนะครับทาง อี เอ ฮะโอ้แต่ พี จี มาแล้วใส่เข้าไปก่อนหนึ่งทีครับกราเบียลรับเจ็บจัดแล้วไม่มี flicker แล้วด้วยครับเราดูแนชเอิร์ธจะ
อุ้ยอุ้ย
flicker ตามเอาไปเอาให้ครับแต่ว่ามันยังไม่ทันแล้วโดนนวดกลับไปด้วย
เอ๊ะ
Butterfly Dance ของ Kaito
โอ้โหแล้วด้านล่างด้านล่างโอ้
โอ้โหเป็นการดวลเดี่ยวฮะระหว่างเลน carry ฮะ
ครับนี่แค่กับน้ำเสียนะกลายเป็นน้ำเสียที่ได้ไปครับอะไรจะเดือดขนาดนี้ครับ
โอ้โหเป็นแกลลิงกับบาริสต้านะอ่านับซีเอสเอาไปได้ครับแต่ตรงกลางยังมีต่อด้วยเอากราเบียลครับตรงนี้ครับเล่น
เอามาดิ เอ้า
aggressive เกินไปหน่อยครับแล้วตัวเองไม่มี flicker นะ
โอ้เจไดก็เลยลงโทษเลยครับดาร์กเรดฟอร์ยัดหน้าครับกับเฮียวอลไอติงครับ แต่ทำไม่ทันครับผม
เจไดรับอ้าวตรงนี้มาตรงนี้อาจจะยังไม่มีครับสกายฟอร์จากโฟร์วันก็โอ้แล้วลากเข้ามาโดนจับใส่ครับเจไดล่วงลงไปครับตรงนี้ก็จับไม่หนึ่งทีครับลิตเติ้ลบอยครับเมื่อกี้ยังไม่ได้จับครับขออภัยฮะตรงนี้แนชเอิร์ธได้กลับมาเหมือนกันนะครับอีกหนึ่ง
เอ๊ะ ครับ ครับ
kill
คืออุ้ยอุ้ยต่อด้วยครับตัวนี้ก็มาต่อครับ
โอ้โหแล้วยังมีต่อฮะอ่ะนี่แกนะครับโดนไถงัดมานี่ดูดูว่าเป้าลอยเข้าหัว้ดังปาบเลยครับแล้วฝั่งเขาระยำ
โอ
damage ใส่เรียบร้อยครับกาเบี้ยวเอากลับคืนมามั่งฮะโอ้โหสองนาทีครึ่งครับบวกกันไม่อยู่นะและแอซิดิวครับอยู่แค่ใน
โอ้
fight คนเดียวเขามีกันสามฮะ
อย่างที่บอกนะครับว่า <laughs> double trouble ครับโดนแล้วมีปัญหาแน่แล้วมีจริงครับปัญหามีอยู่จริงนะครับผมแล้วแม่นซะด้วยครับน้ำเสีย
สามคนปรับมาไวเลตฟิลลี่ตรงนี้สะบัดใส่ล็อกซี่แอนแกร็บจับโอ้แล้วสามคนเขาลุมใส่ครับโอ้แล้วยำเข้าไปเต็มที่เลยครับน่าจะไม่ไหวฮะ
เหลือรถครับเหลือรถครับ โอ้ แต่ตรงนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้เลยครับต้องยอมตายเลยครับสำหรับทางเอสเกับเพื่อนไปช่วยไม่ทันครับ ไอ้หน้าด้วยความที่ตัวแบบนี้ครับชวนวอครับชวนทะเลาะรัวๆครับ
โอ้โหดูเจไดนะโอ้โหสตาร์ลีไนท์ในหลังป้อมแล้วเข้าด้วยครับไปแล้วครับดักเนสฟอร์ฮะ
แล้วเข้าด้วย เอ๊ะ
โอ้โหเอาแต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะมาครับเรียบร้อยครับขอนไม้กับเรือของลัสเซลครับทุบไปหลังหักเลยตัดมาที่ตรงกลางครับลิตเติ้ลบอยโดนเข้ามาโอ้แล้วดูครับสองหนึ่งไปตรงนี้หมาฟอสามวินาทีครับแอดเอิร์ธครับปักเข้ามาในพุ่มหญ้าแล้วเข้ากำแพงแต่ว่ากลาวเบี้ยวแล้วยิงใส่ของเข้าไปแอดเอิร์ธตายแต่เฟิร์สวันได้ลิตเติ้ลบอยกลับมาแลกกันไปคนละหนึ่งตัวตำแหน่งดัสเลเยอร์
เอ๊ะตายไหมนะ What เฟิร์สวันเฟิร์สวัน เฮ้ย โอ้เกมนี้มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความโกลาหลจริงครับแล้วอะไรคือภาพที่บารัมตีป้อมครับ What แต่ทีนี้ พี เอส จี ครับบอกว่าทำไมมันโกลาหลไปหมดเลยครับเอน่าอยากเล่นไฟไม่หยุดเลยครับ
โอ้โหชวนทะเลาะโอ้โหแล้วดูดาวเสียก็หายเลยครับนี่แกนครับแกริ่งตรงนั้นครับปั่นรูดเดียวฮะและ tower นี้การันตีแน่นอนครับเขาเก็บให้ฮะ
โอ้ย มาดิ ครับพี เอส จี ครับ พี เอส จี บอกอยากไฟมาดิเออนะครับจัดไปคนละดอกแจ่มๆเลยครับแม่อยากจะปะทะอยากจะเกิดก็เปิดมาดิ
อืมแอชเอิร์ธครับสู้อยู่นะด้วยความที่เป็นตัวสกัดเนี่ยมันค่อนข้างอึดนะแต่ตัวนี้แกนครับโดน
โอ้โห
Kaito ขายไปเรียบร้อยแล้วจังหวะเซอร์ไพรส์ครับกลับมาที่ผีเสื้อ
อ้าว เฉยเลยครับโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะครับแต่ Kaito ทำเซอร์ไพรส์ครับ
พยายามที่จะฮิลแล้วนะครับแต่ด้วยความของ ดี พี เอส ของ Kaito ที่มันค่อนข้างสูงแล้ว double trouble ครับมาโดน first one ตรงนี้ครับโอ้แล้ว Kaito นวดฟรีเลยครับกำลังจะตายด้วยแล้วเอาเยอะจัดโพลีสองมันเนอร์ยิงเข้าไปสุดซอยครับเรียบร้อยเลยครับแอชเอิร์ธอยู่แค่คนเดียวตรงนี้แล้วด้วยความที่เขาเป็นสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
carry ฮะ
บ้าคลั่ง บ้าไปแล้ว โอ้โหคือแบบไม่หยุดอะเล่นไม่หยุดเลยอะ
มาบีบห้าต่อครับตรงนี้ wave กลางขีด double trouble ไปโดนใส่อิสราเอล
บ้า
Kaito ขอต่อยไปก่อนหนึ่งครั้งครับสตาร์ไนท์เสียล้างไปตรงนี้และลากเข้ามาโอ้แล้วไฟชุลมุนจัดโดนไหวพิซันครอบสี่ฮะโอ้บอกเลยว่าห้มีเกียวแน่นอนโอ้แล้วไปก่อนหมีเกียวจริงครับฝนวันโดนไปก่อนคนแรกแล้วตามต่อด้วยตัวของเจไดครับตามต่อเอชเอแล้วไปหายสามในไฟเดียวจากการคุมของรัสเซล
เสียล้างครับ โอ้โห โอ เซล หกสี่ครับ โอ้โหใหญ่หน้าอะไรครับเนี่ยแล้วตายนะนะ
เอาโอ้โหเอาต่อฮะอิสราเอลครับตอนนี้ไก่แน่นอนครับนี่แกนคนเดียวจ่าย flicker มาแต่ว่าขังเขาเอาสุดและลากมานี่เลยครับหนังตัวดีเรียบร้อยเก็บเอสเป็นของ อีอารีนาและน่าจะชัวร์แล้วครับว่าเกมนี้เขาจะขึ้นนำ พี เอส จี Esport แน่นอน สองต่อหนึ่ง เกม